ให้เพิ่นได้สะดวกอยู่สบายเทิงๆพุ่นนะครับพี่น้องเออผู้ใดสิร่วมบุญร่วมกุศลในช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญ อาจุดธูปเทียนละเนาะ ไฟสว่างสว่างแน่เพิ่นว่า บัดนี้ว่าโอ้น้อง สัวสุสังให้มาฟังเอาไว้เด้อไทยเฮาพวกน้องปี พ่ออยู่ไกลอยู่ไกลที่มารวมเจ้าห่วมงาน แขกต่างไกลไทยต่างบ้าน ได้มาห่วมกองบุญนี้แล้ว สะละทนปัจจัยหวังต่อไปบัดไทยซอย สัทธาเอิง ถึงเอาบุญส่วนนี้ไปให้ พ่อผู้ตาย ตลอดน้องเอ้ยอายสุมมูโลกล้านเลนทั้งพระสงฆ์องค์เน้นแผ่เมตตาเด้อถึงเจ้าอ มีทั้งงานเขา โอ้ยของเกณฑ์เจ้าเส้นตอนส่วนบุญส่วนกุศลไปหาในค่ำคืนนี้ก็ขอให้มารับเอาบุญเด้อนะครับสำหรับนะครับทาง สำหรับ นะครับสำหรับนะครับที่ปัจจัยที่พี่น้องนะครับมามอบใส่ขันใส่ท่านให้นะครับ ในขันนะครับมือนี้นะครับหมอลำบ่ได้เอาจักบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้นะครับคุณเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่ให้ใส่ซองถวายพระในมืออื่นเศร้าก็แล้วกันเนาะนะครับขันได้ยอดเท่าใดกันนับให้ในเด้อนะครับเพื่อพี่น้องสิได้โศกได้มานนำกันคืองวดก่อนๆเพิ่นว่าสามโตเพิ่นว่าข่อยคือบ่ถึกน้ำบุญเพิ่นเด้อคันมีผู้กระจุดผู้เด้อพี่น้องเด้อ มาเอาส่วนบุญกุศลตาผู้เสียงดังแถวบัดนี้ ใครฝันเห็นเลขนี้ก็บอกน้ำเด้อ แล้วให้ได้บายเงินล้าน ให้ได้บายเงินล้าน ทำงานมีตำแหน่ง สนุกนอนสิ่งใด ให้สมปราร จงแก้วคลาดโพยภัยให้หลีกหนี ให้สุขสมหวังชนชื่น รื่นฤดี ตลอดชีวิตอย่าพบผ่าน มารผจญ ให้เจ้าภาพสุขสมหวัง ทั้งเครือญา สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้ผล เทวดาฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศลค้ำจุน บุญน้ำพา ท่านคุณแม่ และขอขอบคุณเด้ออีกครั้งโอ้ยฟังแล้ว ให้ชื่นชม เนื้อละยายโอ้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  โอ้ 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 ละนา ยี่สิบห้าสตางค์เพิ่นนะ หนึ่งศูนย์ สองหกเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งศูนย์สองหกนะครับศูนย์สองหกเด้อเลขท้ายสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วหนึ่งตัวรออีกหนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งตัวเพิ่นนะ หนึ่งพัน ยี่สิบหกบาท ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ
สามเก้าห้าไหม
ยี่สิบห้าเอาเป็นเลขล่างกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งพันยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งศูนย์สองหกกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่ให้น้องโชคดีโชคหมานเด้อเลขสามตัวท้ายตรงๆกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อสามตัวตรงๆกันแล้วกันเด้อพี่น้องคันผู้ใดถือหลายก็แบ่งกันน้ำเด้อแบ่งหมอลำน้ำเด้อเอิญหมอลำมาเสพซองสลองงานน้ำกันแล้วกันเด้อในภายภาคหน้าก็แล้วกันครับ นะครับ
โอ้ยงวดก่อนเข้าสามตัวนะ
เอาไปหยาดน้ำนะครับเอาไปนะครับ
เอองวดก่อนเข้าสามตัว
แล้วก็ นะครับ ท่านนี่นะครับให้ท่านคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพใส่ซองถวายพระในมื้ออื่นเช้าเด้อนะครับ สาธุแล้วกันครับ
นิดนึงนิดนึงพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวผ่าจากข้าวเราถูกบ่ใหม่เพนบ่ได้ลงจากเวทีได้เพนนะ <laughs> ครับอย่าลืมสกับหน้ากลับหลังเด้อ ครับผมรางวัลที่หนึ่งโอ้ยสิโดนบ่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้แหละงวดนี้แหละคุณแม่งวดนี้แหละเนาะ เออนะครับงวดนี้แหละรางวัลที่หนึ่งสู้กูสู้คน อ่าก็สิโดนเนี่ย
มาแล้วไอ้มาแล้วมาแล้ว
ไป มาแล้วเตี้ย
มาแล้วเห็นหัวแล้ว
เงียบเงียบเพิ่นว่าเดี๋ยวมันสิเคลื่อน
โอ้ยเส้นกันไรวะสุรเส้น
เลขห้าเลขห้า
สุรเส้นเงาพันนี่
มันหายมันตั้งเลย
บ่นี้บ่กินเหล้าได้มั้ย
บ่
เอาประกาศได้เลยประกาศได้เลยเอาไอ้ลองเบิ่งเห็นตัวไหนเอา
โอ้ยสุดยอดเลยไอเซียนมานี่ เอา
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอา
โอ้ยเดี๋ยวก็สิเห็นหงบ่จะนี่
เอา
เออเลขห้าเก้าห้าครับ
เลขสามบ่
แน่เห็นบ่
เลขสี่บ่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ทางเทิงมาใส่พานเพื่อนมานะครับยอดหนึ่งพันยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งศูนย์สองหกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อนะครับหนึ่งศูนย์สองหก
ตัวเติมบ่มีเพิ่นให้สองตัว เอา ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์
พอถึงถึงบ่มีเด้เก้าห้าเด้
ใส่
เขาเขาให้สองตัว
บ่ทันออกบ่ทันออก
สุดแล้ว
ผมว่าเลขเก้า
อ่า
นี่เลขห้านี่เลขเก้า ข้างบนเขาไม่ให้
ข้างบนไม่มีก็ บอกดีๆเด้อจะบอกว่าถึงนี่เบิดบ้านเด้
บอกบอกถือ
เลขหยังน้อยน้อยน้อย
เอา
เอาเบิ้งซอยกันเบิ้งซอยกันเลย
เอาไอ้เอา เอาไอ้ตัดสินใจ
คอยบอกลุงพุทธก็ออกไป
เออเอา
แม่นบ่
ไอ้เห็นยังไงก็จังสั้นละเอา
มีมีคนซื้อบ่
ไปอีกก็ว่าเลขเก้า
เอาไอ้เห็นยังไงก็จังสั้นละเอาจะได้เฮละเอารางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
คันเลขเก่ามันบ่ครบเนี่ย
เลขสี่บ่แม่
หัวมันหาย
มันอันนั้นเนาะ ถูกมันแตก
แม่น
แน่นได้สี่เป็นเจ็ดสามนี่ เห็นบ่ทั้งเทิงเป็นเจ็ดทั้งนี้เป็นสาม สามสี่
เอาตัดสินใจ
ไม่แต่ว่าบอกนี่ออกเด้บอกอีดี
อ่า
บอกอีกเราออก ไอ้ หมอลำบอกเพิ่ง มันบ่สัตว์
มันบ่สัตว์นะเนาะ
มันนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆซะก่อน สองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อสองเก้าห้าเด้อ อย่าลืมซื้อเด้อสองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อคันซื้อผู้ละร้อยคูณร้อยก็พอนะครับสองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอายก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 
พันคูณพันคันไปมีทุนก็มาเด้อ
อ่ะยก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  ไปให้เพิ่นอ่าเพิ่นว่าสองเก้าห้ากับสองเก้าห้าล่ะ
สองเก้าห้าไปเบิ่งไม้อีกเด้อนะครับ อย่าลืมยอดนะครับหนึ่งศูนย์สองหกแล้วก็เลขถูกเพิ่นสองเก้าห้าเด้อผมเห็นเป็นสองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาผู้ใดอยากถือเลขสวดๆเด้อ
นะครับแล้วก็นะครับขันดวงวิญญาณนะครับของคุณพ่อเฉลิมน้ำโคดมาหอดมาถึงนะครับให้นะครับดนดนบันดาลให้พี่น้องถือเลขสามตัวตรงๆในพี่น้องเด้อสองเก้าห้าเด้อพี่น้องสุกูสุขคนเด้อให้โชคให้หมานสุกูสุขคนงวดนี้ล่ะงวดสิถึงนี่ก็แล้วกันครับก็สิโดนเนี่ย
มาแล้วไอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเตี้ย
มาแล้วเห็นหัวแล้ว
เงียบๆเพิ่นว่าเดี๋ยวมันสิเคลื่อน
โอ้ยเส้นกันไรวะสุรเส้น
เลขห้าเลขห้า
นี่สุรเส้นเงาพันนี่
มันหายมันตั้งเลย
บ่บ่นี้บ่กินเหล้าได้มั้ย
บ่
เอาประกาศได้เลยประกาศได้เลยเอาไอ้ลองเบิ่งเห็นตัวไหนเอา
โอ้ยสุดยอดเลยไอเซียนมานี่ เอา
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอา
โอ้ยเดี๋ยวก็สิเห็นหุงหมดเลย
เอา
เออเลขห้าเก้าห้าครับ
เลขสามบ่
แน่เห็นบ่เพิ่น
เลขสี่บ่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
ข้างเทิงนี่เลขหยังข้าง